สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันพุธที่เจ็ดธันวาคม เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทาง ราคาทองคำ และค่าเงินบาท ในเชิงปัจจัยทางเทคนิค เพื่อนำไปประกอบการซื้อขายทองคำและค่าเงินบาท ในช่วงคืนที่ผ่านมา ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อย แม้ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ จะอ่อนตัวลง ราคาทองคำ spot price ขยับขึ้นมาปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญต่อออนซ์ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ลดการถือครองทองคำ จาก เก้าร้อยห้าจุดสี่เก้า ตัน ลงเหลือ เก้าร้อยสามจุดสี่หก ตัน ในด้านปัจจัยทางเทคนิค จากกราฟรายวัน ราคาทองคำ แกว่งตัวแคบๆ และปิดในแดนบวก หลังจากที่ ราคาทองคำได้ทรุดตัวลงแรงก่อนหน้านี้ และในวันอังคาร ราคาทองคำได้ปรับขึ้นไปทำจุดสูงที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ แต่ การเกิดสัญญาณ bearish divergence ของ อาร์ เอส ไอ คือการที่ราคาทองคำ ปรับเพิ่มขึ้น แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณปลายตลาดขาขึ้น สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงทิศทางการปรับตัวขึ้นที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นลบ สัญญาณทางเทคนิคระยะสั้นชี้ว่า ราคาทองคำมีทิศทางแกว่งตัวออกด้านข้าง ภายในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญ ระยะกลาง ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาขึ้น และจะต้องไม่ ต่ำไม่ปรับลงต่ำกว่า แนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญ และ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short ช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวัน ค่าเงินบาทแกว่งตัวแคบๆและเคลื่อนตัวออกด้านข้าง หลังจากที่ค่าเงินบาทปรับตัวลงไปทำจุดต่ำที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ การเกิดสัญญาณ bullish divergence ของ อาร์ เอส ไอ คือการที่ค่าเงินบาทปรับตัวลง แต่สัญญาณ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ปรับตัวลงตาม เป็นสัญญาณเตือนให้ระวังถึงช่วงปลายตลาดขาลง สัญญาณ อาร์ เอส ไอ กลับมาเป็นบวก ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงทิศทางการปรับตัวลง ภาวะขายมากเกินจะกระตุ้นแรงซื้อกลับเข้าเก็งกำไร หนุนให้ค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นทางเทคนิคอลและเคลื่อนตัวออกด้านข้าง ระยะกลาง ค่าเงินบาทมีทิศทางเคลื่อนตัวลง หรือพูดง่ายๆว่าในระยะกลางค่าเงินบาทยังมีแนวโน้มที่จะแข็งค่า ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบห้าบาทสามสิบสี่ สตางค์และ สามสิบห้าบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์และ สามสิบสี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long ช่วงที่ค่าเงินบาทมีการอ่อนตัวลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบห้าบาทสามสิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ สามสิบห้าบาทสามสิบสี่สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบห้าบาทสี่สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาท ปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ สามสิบห้าบาทสามสิบสี่สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือ ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท ประจำวันพุธที่เจ็ดธันวาคม สวัสดีครับ